สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับนิงหล่าซืออีกแล้วนะคะ ในวิชาไทเวนเตอร์ เราเรียนควบแท้กับคำควบไม่แท้ไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะขึ้นเรื่องใหม่นะคะ ค่อนข้างยากนิดนึง แต่ว่านักเรียนก็เคยผ่านหูผ่านตามาแล้วเนาะก็คืออักษรนำอักษรนำเป็นยังไง นักเรียนอ่ะตั้งใจดูดีๆนะคะ ว่าอักษรนำเป็นยังไง เดี๋ยวนิ้งเหล่าซือจะพาทุกคนไปเข้าใจมากขึ้นนะคะ ก็จะมีหอนำเห็นไหมคะข้างบนหอนำอ่าแล้วก็จะมีอักษรสูงนำอักษรเดี่ยว แล้วก็จะมีอักษรต่ำนำอักษรเดี่ยวนะคะ เห็นไหมอ่าถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ เดี๋ยวหนิงเราซื้อเรื่องนี้จะยากนิดนึงเนาะเดี๋ยวหนิงเราซื้อจะทบทวนให้อีกทีนึงนะคะ ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจเดี๋ยวหนิงเราซื้อจะพาทุกคนไปเข้าใจมากขึ้นเลยนะคะ จะได้ทำแบบฝึกหัดได้เนาะถ้านักเรียนพร้อมแล้วตามหนิงเราซื้อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของอักษรนำ อักษรนำหมายถึงคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเรียงกัน ประสมสระเดียวกัน พยัญชนะตัวแรกออกเสียงอะกึ่งเสียง พยัญชนะตัวหลังออกเสียงตามสระที่ประสม และออกเสียงวรรณยุกต์ตามพยัญชนะตัวแรก โดยอักษรนำแบ่งออกเป็นคำที่มีอักษรสูงนำ คำที่มีอักษรกลางนำ คำที่มีหอหีบนำ และคำที่มีออ่างนำ เรามาเริ่มดูกันที่คำที่มีอักษรสูงนำ พยัญชนะตัวแรกจะเป็นอักษรสูง ได้แก่ ขอไข่ ขอขวด ชอชิง ถอฐาน ถอถุง ผอพึ่ง ฝอฝา สอสลา สอฤษี สอเสือ และหอหีบ หรือที่นักเรียนมักจะท่องกันว่า ผีฝากถุงข้าวสารให้ฉัน ส่วนพยัญชนะตัวหลังจะเป็นอักษรต่ำเดี่ยว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุลา หรือที่เด็กๆมักจะท่องกันว่า งูใหญ่นอนนะ ริมวัดโมลีโลก เรามาลองดูคำที่มีอักษรสูงนำกันนะคะ ขณะ ขนบ ขนม ขนาด เฉลียว ฉลาด ฉลอง เฉลิม เถลิง ถวาย ถนัด ถนน สรุป สนุก สนอง สนาม ข้อสังเกตคือคำที่มีอักษรสูงนำเวลาอ่านจะเหมือนมีหอหีบอยู่ด้วย เช่น ผลิต อ่านว่า ผลิต ฝรั่ง อ่านว่า ฝรั่ง สเวตอ่านว่าสเวต สยาม อ่านว่า สยาม ตะหงิด อ่านว่า ตะหงิด ต่อมาเรามาลองดูคำที่มีอักษรกลางนำกันบ้างค่ะ คำที่มีอักษรกลางนำพยัญชนะตัวแรกจะเป็นอักษรกลาง ได้แก่กอไก่ จอจาน ดอชดา ตอปะตัก ดอเด็ก ตอเต่า บอใบไม้ ปอปลา และออ่าง หรือที่เด็กๆมักจะท่องกันว่า ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง และพยัญชนะตัวหลังจะเป็นอักษรต่ำเดี่ยว ได้แก่ งองู ยอหญิง นอเนน นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน และลอจุลา เรามาลองดูคำที่มีอักษรกลางนำกันบ้างค่ะเด็กๆ กนก จมูก จรัส จรวด ตนุ ตวาด ตลก ตลาด ตลอด ตวัด ตลัด ประหลอด อาราม อร่อย อเนก องุ่น
ไปต่อคลิปที่สองกันเลยนะคะ